เจ็ดทดสอบ
อ๋อ
เอ่อ ขอ ว่าที่ผู้สมัคร
เอาชุมพรครับนะครับเขตสองครับพี่น้องครับ พรรคไทยศรีวิไลนะครับพี่น้องครับนำทีมโดยหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลคือ อ่าชื่อเล่นเขาเรียกกันนะครับในกทมว่าเต้พระรามเจ็ดนะครับพี่น้องเราชาวพรรคไทยศรีวิไลเปิดตัวนะครับพรรคไทยศรีวิไลเปิดตัวสสสองเขตนะครับ ระหว่างเขตหนึ่งและก็เขตสองเขตหนึ่งได้แก่รตทสมชายแพ่งยงยุทธนะครับร้อยตรีสุภชัย น้อยขาวนะครับก็อย่าลืมครับพี่น้องครับบ้านใกล้เรือนเคียงต้นยางใหญ่หัวสะพานยางตำบลนาทุ่งของเราตรงนี้นะครับพรรคไทยศรีวิไลครับพรรคไทยศรีวิไลนะครับ เปิดตัวผู้สมัครสสเขตหนึ่งของจังหวัดชุมพรนะครับ รตทสมชายแพ่งยงยุทธนะครับรตทสมชายแพ่งยงยุทธนะครับของพรรคไทยศรีวิไลครับพี่น้องครับอย่าลืมอย่างเด็ดขาดนะครับและก็เขตสองร้อยตรีสุประชัยน้อยขาวครับหมวดขาวครับพี่น้องอย่าลืม หมวดขาว <laughs> ที่นี่ต้องเขตหนึ่งเท่านั้นนะครับร้อย รตทสมชายแพ่งยงยุทธนะครับ แน่นอนเป็นทางการแต่วันและเวลารอสักครู่นะครับรอสักครู่วันและเวลานะครับพี่น้องครับขอฝากนะครับขอฝากไว้นะครับ นะครับอ่าไทย
ครับวันนี้มาดำเนินการเรื่องอะไรครับ
ก็วันนี้ทางพรรคไทยศรีวิไลมาตั้งสาขา สาขาพรรคประจำจังหวัดชุมพร
ครับ
เป็นสาขาที่สามนะครับ ชดเชยสาขาเดิม
ครับ
ที่อยู่นครศรีธรรมราช
ครับ
นะครับก็เป็นสาขาที่สามแล้วก็วันนี้มีการตั้งคณะกรรมการสาขาเสร็จหลังจากนั้นก็มีการ primary vote ผู้สมัครสสเขตหนึ่งจังหวัดชุมพรก็คือได้ร้อยตำรวจโท ยงยุทธ ร้อยตำรวจโทสมชายแพ่งยงยุทธนะครับเป็นอดีตข้าราชการตำรวจที่จังหวัดชุมพรนะครับเป็นผู้สมัครสสเขตหนึ่งจังหวัดชุมพรฮะ
ครับ
ก็ได้ primary เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะ พาพี่ยงยุทธไปแนะนำกับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรในฐานะผู้ว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งจังหวัดชุมพรในนามพรรคไทยศรีวิไลย์ครับ
ครับผม นี้ลงสมัครทั้งสามพรรคสามเขตเลยหรือเปล่าครับ
สามเขตครับสามเขตครับแล้วก็อีกสองเขตเนี้ยกำลังเดี๋ยวรอ primary vote ก่อนครับผม
ครับ
ถึงจะสามารถเปิดตัวได้ครับผม
ครับ
แล้วก็พรรคไทยศรีวิไลก็น่าจะ ส่งครบ สี่ร้อย เขต ถ้าเป็นกฎหมายใหม่นะครับถ้าเป็นกฎหมายเก่าก็
ครับ
สามร้อยห้าสิบ เขต
ครับ
ก็ครบครับ แล้วก็ถือว่าเรามีความพร้อมพอสมควร
ครับ
แล้วก็พร้อมมากกว่าครั้งปี หกสอง ประมาณ สิบ เท่าด้วยกัน
ครับ
อ่า สิบ เท่าตัว แล้วก็คิดว่าจังหวัดชุมพรน่าจะได้ประมาณสักเขตหนึ่ง
ครับผม
อ่า น่าจะได้สักเขตหนึ่งจากสามเขต
ครับ
ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาภาระพรรคประชาธิปัตย์ได้ไปหนึ่งเขต เพราะว่าเขาอยู่จังหวัดชุมพรมานานแล้วนะครับ
ครับ
ก็แบ่งไปถือว่าเป็นการช่วยงานกัน
ครับผม
ครับผม
ก็จะฝากอะไรกับประชาชนชาวชุมพร
ก็ถือว่าคือชาวจังหวัดชุมพรเนี่ยได้นักการเมืองคนเก่ามานานแล้วนะครับ
สักนิด
ก็อยากให้เปลี่ยนมาใช้
ครับ
สส
ครับ
นะครับที่เป็นคนพื้นที่
ครับ
ในนามพรรคไทยศรีวิไลย์ถ้าเลือก พี่ยงยุทธ พี่สมชายเนี่ยก็คือได้ผมไปทำงานหนึ่งคน
ครับ
นะครับ
ครับผม
ซึ่งผมเองก็มีเมียเป็นคนชุมพร
ครับ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน